ในในชุดทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าผมเล่าเนี่ยเหมือนขนลุกนะครับก็คือพูดง่ายๆระหว่างที่ค้นอยู่ไม่เจอ
อืม ในโน้ตบุ๊กอะนะฮะ
ในในโน้ตบุ๊กของผู้ผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่เจอ
ไอ้อวตารนี่แหละ
อยู่ดีเนี่ยเครื่องอ่ะมัน run restart ขึ้นมาเอง
Restart
restart ก็เข้าใจว่าข้อมูลคงเยอะประมวลผลคงเยอะแล้วเครื่องคง
อา อา
ซี พี ยู คงช้านะครับอยู่ดีเนี่ยภาพที่ปรากฏออกมาที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยคือ
อา อยู่ ๆ มัน restart
เป็นภาพน้อง
แล้วน้อง
น้องขึ้นมาเลย แต่เมื่อเรา
อืม
คณะทำงานสืบสวนกับสอบสวนเนี่ยประชุมกันแล้วก็ยังไม่สามารถสามารถที่จะออกหมายจับได้
อืม อืม อืม
เพราะว่าในบ้านก็ยังอยู่หลายคนหรืออาจจะมีเพื่อนมาเล่นก็ได้
อืม
เขานี้ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าสิ่งสุดท้ายที่จะทำได้ซึ่งปคมคงรอไม่ได้แล้วโดยเฉพาะพ่อเนี่ยรอมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลัวว่าเด็กคนอื่นจะตกเป็นเหยื่ออีกก็เลยใช้ยุทธวิธีคือเข้าถ้ำเสือแล้วก็ค้นเลย
ครับ ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะเกิด
อืม
หรือจะพบพบข้อมูลไฟล์อื่นๆเพื่อจะตั้งตั้งข้อหาก็คือเราคิดว่าเราจะตั้งข้อหาก็คือหนึ่งในเรื่องของ สามแปดเจ็ดทับหนึ่ง ก็คือครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กนะครับซึ่งมีโทษจำคุกคือห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราพบปุ๊บเนี่ยเราถือเป็นความผิดซึ่งหน้า
โอเค
เราสามารถที่จะจับกุมได้เลยนะครับ
จับได้จับเดี๋ยวนั้นได้เลย
จับได้เลยครับ
อืม ทีนี้ ทีนี้เราไปเจอหลักฐานพวกนี้จากมือถือหรือจากโน้ตบุ๊กเขาฮะ
จากโน้ตบุ๊กครับ
จากโน้ตบุ๊กใช่ไหม
วัน วันที่เราเข้าค้นโดยได้รับความกรุณาจากศาลจังหวัดปทุมเนี่ยเข้าค้นเนี่ย
อืม
เราให้เจ้าหน้าที่กองปราบปรามการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปอทไปด้วยนะครับเพราะว่าเราวางแผนแล้วว่าเราต้องยังไงต้องพบให้ได้
อืม อืม อืม
ซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานสำคัญโดยเฉพาะรูปน้องที่ถูกแบล็กเมย์นะครับรูปโป๊เปลือยที่น้องที่ถูกแบล็กเมย์พอเข้าไปเนี่ยเราค้นอยู่ประมาณเกือบสี่สิบห้านาทีไม่เจอที่ไหนไม่เจอเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะมากแต่ด้วยด้วยในในชุดทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าผมเล่าเนี่ยเหมือนขนลุกนะครับก็คือพูดง่ายๆระหว่างที่ค้นอยู่ไม่เจอ
ครับ อืม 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 ในโน้ตบุ๊กอะนะฮะ
ในในในโน้ตบุ๊กของผู้ผู้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่เจอ
ไอ้อวตารนี่แหละ
อยู่ดีเนี่ยเครื่องอ่ะมัน run restart ขึ้นมาเอง
Restart
restart ก็เข้าใจว่าข้อมูลคงเยอะประมวลผลคงเยอะแล้วเครื่องคง
ห้า ห้า
ซี พี ยู คงช้านะครับอยู่ดีเนี่ยภาพที่ปรากฏออกมาที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยคือ
ห้า อยู่ๆมัน restart
เป็นภาพน้อง
แล้ว
น้องขึ้นมาเลย
น้องน้องที่ผูกคอตายนี่แหละ
ใช่ครับ
เด้งขึ้นไปเลย
เด้งขึ้นมาเลยที่ถูก record ซึ่งจริงๆน่าจะขึ้นของคนอื่นแต่ไปขึ้นของน้องขึ้นมาทันที
โอ้แปลก
ซึ่งแปลกทุกเดิมผู้ต้องหายังให้การภาคเศษอยู่ไม่รู้จักไม่รู้นู่นนี่อะไรเลย
ไม่รู้จักน้องที่ผูกคอตาย
ผู้ต้องหาเองยังตกใจเลยชุดที่เป็นเรื่องของร่องรอยทางดิจิทัลเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ตกใจว่าเอาขึ้นมาเลย
อืมอืม อืม
โอ้ผมผมว่าเคสนี้คือน้องคงอยากให้เจอภาพของน้องเอง
อืม อืม โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยนะฮะ
นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
คือ คือจริงๆเนี่ยเราหาไม่เจอหรอก
เราหาไม่เจอครับ
เพราะว่า เพราะว่าในโน้ตบุ๊กที่เรายึดมาตรวจเนี่ย
ข้อมูลมันเยอะมาก ครับ
ข้อมูลมันเยอะจริงๆแล้วผมเข้าใจว่ามันคงซ่อนกันหลายชั้นน่ะ
ครับ ครับผม
อยู่ๆเครื่องมัน restart ตัวมันเองและอยู่ๆภาพภาพหลุดภาพลับของน้องที่มันเก็บเอาไว้แบล็กเมล์น้องที่ผูกคอตายมันเด้งขึ้นมาเอง
ครับ ขึ้นมาเลย ครับ
โอ้
หลังจากนั้นผู้ต้องหาเริ่มเริ่มพูดละรู้จักรับสารภาพแต่
อ่า
แต่ผู้ต้องหายังมีสตินะครับผู้ต้องหายังพูดเลยว่าเขาเป็นแฟนฉัน
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งผมบอกว่าก็เลยถามคำถามว่าแฟนฉันทำไมมีเป็นร้อยเลย
อืม
นะจีบจีบกันเป็นร้อยเลยเหรอตอนหลัง
เป็นร้อยหมายถึงว่าเป็นร้อยคนเหยื่อเป็นร้อยคนเลย
เหยื่อเป็นร้อยคนครับ